เฮ้ย <laughs> กวนตีนนั่นแหละ ถามจริงแล้วมึงกวนตีนไหมเนี่ย อุ้ย เอาว่ะเมกว่ะ แต่ถ้าไอ้นี่เป็น Beatboxer อย่างเงี้ยผมก็จะเสียดาย โอ้โห เสียได้ Beatboxer อีกตัวอย่างเงี้ยเหรอ ผมว่ามาเลกอสอะถ้าถามผมนะ มาเลกอสแม่งดีกว่ากาลาคอนอีก คือยิ่ง meta นี้อะนะ มัน hotfix มาแล้วอะ เพราะฉะนั้น มาเลกอสเราก็อย่าง hot เลยอะผมบอกเลยว่าอย่าง hot อี เย้ โคตร โคตรเหลว ไปลุย คือผมควรจะต้องชนะไฟแรกแล้วชนะไฟนี้แต่ก็นะ ฉันใดก็ฉันนั้นวะ โอ้ยวินฟิลลี่กับดีไวชิล ผมอยากได้ตัวเนี้ยผมว่าตัวนี้แม่งดีอ่ะ โอ้ โอ้โอ้ ผมทำอะไรลงไป อ้าวผมต้องไอ้นี่ก่อน ชิปอ้าวอ้าว triple เอา tier 4ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกด buddy แล้วก็ไอ้นี่เลย เออผมโอ้โหแล้วดูมันได้น้อง อารานา โอโอน้องอารานาน้องไม่ใช่อารานาน้องอารานาสี โอ้โห turn 4เพื่อน turn 4ใจเย็น ใจเย็นเย็น ไอ้เชี่ย turn 4แม่งโอ้ย เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ด้านนี้คืออะไร What the duck What the duck is it เฮ้ย <laughs> กวนตีนนั่นแหละ ถามจริงแล้วมึงกวนตีนไหมเนี่ย ตอบตรงๆเพื่อนตอบตรงๆ ไม่ต้องเขิน มึงกวนตีนกูไหมเนี่ย ไนท์เบนแม่งก็ดีป่ะ แต่ผมอยากได้โอโอผมอยากได้ทองอ่ะ พี่เบิร์ด ไม่เอาพี่เบิร์ดไหม ไม่เอาพี่เบิร์ดไหม มึงเอาพี่เบิร์ดมาทำไม เบิร์ดมากมั้ง อ่ะ ผมจะทำ tier ไอ้นี่เว้ย เอ้ยหรือว่าผมจะเก็บพี่เบิร์ดไปดีวะพี่เบิร์ดมึงดีจริงเปล่าวะ ถามก่อนมึงดีจริงเปล่า คนจริง โอวัลตินต้องละลาย ไหน เอาพี่เบิร์ดขึ้นไป tier 4ป่ะ เอ้ยเอาพี่เบิร์ดขึ้นไปป่ะเอ้ยเอาพี่เบิร์ดขึ้นไป อุ้ย เอาว่ะเมกว่ะ เมกว่ะเมกซื้อคือ งั้นขาย เมกซื้อคืองั้นซื้อนี่ ลง เมกซื้อคือ เชี่ย เกมนี้แม่งเกมของเมก อ่ะไหวชิว ทำไมยิ่งเล่นยิ่งห่างจาก 13K ก็เดี๋ยวมันก็จะห่างไงห่างขึ้นไปไงไม่ใช่ห่างลงมา ใจเย็นดิ ใจเย็นๆวันนี้มันวันของเราเชื่อผมดิ วันของเรา ความมั่นใจผมนี่เกินร้อยไอ้เชี่ย triple อีกแล้ว What the มีปีศาจถูกไหมไปเลยเพื่อน ต้องอะไรอ่ะ ถ้า tier 4มีอะไรดีมี มันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ Utility Drone Utility Drone ก็คือ ETC เขาไม่ได้หยุดที่อาราณสีไง ถ้าเขาหยุดที่อาราณสีแล้วเขา up tier ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็นะ แสดงว่า ETC น่าจะ MMR น้อยปะเล่นไม่เป็น คือคนที่เล่นเป็นต้องหยุดที่อาราณสีเพราะว่าได้ tempo มาแล้ว แต่เขาน่าจะไปต่ออยากได้ tier 7แล้วก็แบบไปสุ่มได้ตัวไม่ดีก็เลยแพ้ ภายภาคใด ภาคใดถึงจะได้ใช้งาน ภาคหน้าไงเพื่อน ภาคหน้าที่ไม่ได้แปลว่าภาคนี้ ผมต้อง up tier ไหมวะ ถ้าผม up tier แล้วผมลง แต่ถ้าไอ้นี่เป็น Beatboxer อย่างเงี้ยผมก็จะเสียดาย โอ้ ก็จะเสียดาย ไม่ต้องเสียดายแล้วอย่างนั้นจิ้มไอ้นี่ ฮาแบม ฮาแบม โอ้โหเอา แต่งค่ะ แต่งค่ะ ใส่นี่อ่ะ มาเขาก่อนด้วย ลำบากอะไรอย่างเงี้ย ลำบากเลย เอ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันเอ้ยทำได้มึงทำได้เพื่อนมึงทำได้มึงเห็นปะโอ้โห โอ้ ซื้อไอ้นี่ถูกมา โกลเด้นเงี้ยเหรออ่ะ เผื่อได้ Beatboxer อีกตัวเงี้ยเหรอ ถ้า Beatboxer อีกตัวคือรวยถูกป่ะแต่ถ้าเอาสทาร่าเนี่ยได้ไอ้นี่ เท่านี้ผมโดนตบได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมเอา Beatboxer น่าจะดีกว่า เออ มันเปลี่ยนได้สองทีโลได้ทีหนึ่งเนี่ยเหรอ เอ็กฮอสเอ็กฮอสก็ดีนะแต่ว่า คือตอนนี้ปัญหาของผมคือไอ้นี่ไง ผมก็ขายไม่ได้ปะผมลงไอ้นี่ไปผมก็ทำอะไรไม่ได้ปะแต่ผมจะรวยนะ เหนื่อยมากไหม อืม โอ้โอ value trade สวยๆไปหนึ่งที โอ้โอ สวยๆไปหนึ่งทีโอ้โอสวยๆไปหนึ่งทีสวยๆไปหนึ่งทีไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้เธอผู้ไม่แพ้ ไอ้กูด ขอให้พลังจงสถิตอยู่กับท่าน อัพ tier อย่างเงี้ยเหรอไม่อัพแล้วไม่อัพแล้วใครจะอัพก็อัพไม่อัพแล้ว ซื้อนี่ ซื้อนี่เฮ้ย เขาก็ mech ปะที่ผมเจอ ไม่เชิงว่า mech เท่าไหร่เลยวะ ไม่ค่อย mech เท่าไหร่เลยวะ ไอ้นี่ไหมเออนี่ดีกว่า เฮ้ยไอ้นี่ก็ดีนะ ลาดบัดดี้อะลาดบัดดี้ไม่มีตัวไหนเลย ซื้อนี่เอานี่ก่อนไหมอ่ะ แบม ซื้อไอ้นี่แล้วผมก็ลงไอ้นี่ ผมก็เปลี่ยนในตัวนี้ เปลี่ยนในตัวนี้ เรียบร้อย ใสใส อากาไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ดีนะ ถ้าได้เป็น แต่ว่า นะ สองเผ่าเราเพื่อนกัน นี่มันเอ้ย Hearthstone เอ้ยนี่มันเอ้ย เอาชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย นี่มันไอ้นี่วะเนี่ยกระดานวีจาวะเนี่ย อย่างเหวอ โอ้โห รวยรวยเฮงเฮงรวยรวย ที่ตังเมโป้ง ซ้ายขวาซ้ายก็ไม่ตายอยู่ดีถูกไหม ได้เสมอ ใส่แล้ว Game เนี้ย number one number one เจอผีอีกโอ้โห number one number one อัพ tier ปะ อัพ tier ก็ได้ เพราะอะไรเพราะเรารวยยังไงล่ะ utility โดนไอ้นี่เหรอ โอ้โหมันจะเป๊ะอะไรได้ขนาดนั้นวะ รวย รวยจริง ไม่ติงนาง ผมพยายามจะบัฟไอ้นี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิด จับพัดจับผูมาผมต้องไปเล่นไอ้ ผม reborn มันยังไง ไม่มีวิธี reborn มันถูกไหม ถ้างั้นก็ไม่มีเหตุผลให้ผมต้อง ยั้งมือถูกไหม แล้วก็ใส่เลย turn หน้าผมมีเท่าไหร่19ทองเงี้ยเหรอ สวยงาม สวยงามกับตามใบ โอ้โห tier 6แล้วดีเมอร์เอ็มเบสมันอ๋อ มันเอาไปเล่นกับไอตัวไอคังเกอร์เมื่อกี้ได้ไหมวะ ดีเมอร์เอ็มซีเบส ไม่นี่นะ ซื้อก็ได้ อุ้ยไอนี่เหรอ ไอนี่เหรอไม่เอา ปาบ พี่ผมอย่างโรยเลย ขายนี่ทิ้งเนี่ยเหรอขายนี่ทิ้งอ่ะ ซื้อนี่เดี๋ยวผมบัฟอะไรมันได้มั้งไม่ได้ นี่ไงใช้นี่ ทอนไอ้นี่ขายนี่ทิ้งเนี่ยเหรอ ขายเลยก็ได้อะ จิ้มไอ้นี่ ไอชิวไปหนึ่งที มึงบัฟใครวะมึงบัฟไอ้นี่เหรอ อ๋อ มึงบัฟใครวะแล้วมึงบัฟอะไรวะทำไมมึงไม่บอกวะเพื่อน Utility Drone ปะ ซื้อไอ้นี่ซื้อไอ้นี่ โลอะ ซื้อไอ้นี่ เยอะแยะมากนะ เหนื่อยมากมั้ง ทำไมผมเอาทอนออกจากไอ้นี่วะ เนี่ยผมต้องเล่นประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดประการใดอะนะ ไอ้นี่200เลยเหรอ ใหญ่จัด อ้าวมันได้ attack ไปด้วยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอ้าวอย่างงี้ไอ้นี่ไม่ตาย <laughs> ผมได้ End Turn Effect กับ Utility โดนมาด้วย อ้าวแล้วผมได้แม่เหล็กมา2 3โอ้โหเป๊ะปังอลังเวอร์ ผมต้องเคลียร์บอร์ดว่ะผมเคลียร์ยังไงดีวะเคลียร์ใครออกดีวะ ซื้อนี่ เมื่อกี้ มันมี Beatboxer มีโอ้มันก็ดีนะ จิ้ม Beatboxer ขายนี่ทิ้งซื้อนี่ โล ลงไอ้นี่ ขายนี่ เฮ้ยอย่างนั้นผมไอ้นี่ปะล่ะ ผม stack ไอ้นี่เล่นปะล่ะ ผมลงไอ้นี่ถูกไหม ผม จิ้ม จิ้ม ผมซื้อผมขายไอ้นี่ทิ้ง ซื้อไอ้นี่ตัว ลงไอ้นี่ ซื้อไอ้นี่ จิ้มไอ้นี่ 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 อ่ะประมาณนี้ก่อนงง แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ triple very good แล้วก็เหลืออีกหนึ่งตัวให้ stack ไปยาว บอกเลยค่ะว่าปูไปยาว จงมีศรัทธา และแสงดาวจะตามมาเอง Eye of the Earth Mother อย่างเงี้ยเหรอ Golden นี่เหรอ ไอ้นี่มันมี สองตัวเหรอ อ๋อไอ้นี่มัน summon ออกมาแล้วหนึ่งตัวโอเค ผมว่าไม่มีใครสู้ผมได้ปะ เพราะว่าผมเป็น mech ที่ใหญ่แล้วอะ แล้วผมก็เป็น mech ที่ทองเยอะแล้วด้วย ที่ต้องทำคือเล่นให้ทันแค่นั้นแหละ ผมต้องหาไอ้นี่ ไอตัวตีกระจายอะ โกลเด้นได้ หาตัวตีกระจาย ตีกระจายตายหมู่ เฮ้ย ไอ้นี่ได้ Eye of the Earth Matter เสียหกตีกระจายตายหมู่ เอาเร็วเพื่อนเร็ว สักตัวหนึ่งก็ไม่ได้เหรอ ไอ้นี่เหรอ เอ้ยกูขอไม่แค่ตัวเดียวเองเพื่อน ไม่มีก็ได้ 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 อื้อหือ เหนื่อยมากมั้ง <laughs> คนละไอ้นี่เลย คนละหลีกกันเลย ไม่ได้แม่เหล็กไง เฮ้ยมัน200เลยเหรอเฮ้ย ทำไมมันใหญ่จังวะ อ๋อ double stat โอ้พอดีเลย13เป๊ะเลย เท่าจัด คุณวิกครับ ผมแก้แค้นให้คุณวิกได้แล้วครับ ผมมาที่หนึ่งแล้วนะผมบอกแล้วว่ามาริกอสอะ โกง โกงจัด มาริกอสกับเชนวาร่าตอนนี้ผมว่าแบบเป็น S tier เลยสองตัวเนี้ย